This <laughs> is <laughs> แฟนไสงค่าเมษายนนี้นะคะอย่าลืมนะคะลิ้นจิโปรแฟร์นะครับผนความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังไปเสิร์ฟชาวจันทบุรีร้อมศาสตร์ความปินความอร่อยให้อิ่มน้ำสำราญกว่า70ร้านค้าค่ะพบกันนะคะชั้นจีเซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ,ะ,ะ3-9เมษายนนี้ค่ะว้าวกับทุกโปรรองทุกทุกคนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นต้องโกไปกับลิ้นจิโปรแฟร อาเฮีย er, ลูกมังกรนะมาจากยาวรักษณ์เลยร้านนี้ที่ร้านหมูแต้มังกรทองอันดับหนึ่งของยาวลักเนื้อนุ่มมากๆไร้มันทุกไม้บักนุ่มด้วยเทคนิคไยเอทเพราะนันไม่ที่เดียวสันนอกเขานี่ไม่ธรรมดานะน้ำจิ้มเขาก็รสเลิศมากเลย <ค><ร>กินเป่าๆก็อร่อยไม่ได้มากินใครแก่แต่เฉพาะพวกเรานะใครๆคนดังดาราอะไรมากินกันเต็มเลยร้านนี้สิบไม้120บาท20ไม้240ร้อยี่รัความอร่อยจากหมูสะเ๊ะมังกรทอง,ทอ,งอันดับหนึ่งของยาวราชานกันเลยครับอร่อยอร่อย มาแล้วค่ะทีนี้อยากจะแนะนำคุณพอ่ณพอพอัมบุลที่คนชอบกินเค้กหน้านิ่มต้องคุ้มมาร้านนี้ r o y a l Crown b a ก e r y ร้านนี้เค้กหน้านิ่มดีมากดีทั้งรสชาติราคาก็ดี3กล่อง100บาทมีกี่หน้าคะคุณมีอยู่9หน้าค่ะแบบนี้เป็นเค้กกล้วยหอมค่ะตัวนี้มาใหม่เลยค่ะ120บบาทค่ะ อร่อยมากนิ่มเนื้อเนื้อพอเลยอันนี้คือเกตลาวาเปิดปุ๊บแตกปั๊บเป็นลาวางานนี้การันตีสวยรูปจูบหอมค่ะมาเลยค่ะเมษานี้ค่ะรินเจปุ่แฟรผลความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังไปเสิร์ฟชาวจันทบุรีค่ะพบกันที่ชั้นจีเซ็นทรัลจันทบุรี3-9เมษายนนี้หัวออกมาทุกโปรต้องโกไปกับลิซิตรโปรแเเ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 นเเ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 เ